ขอน้อมกราบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ น้อมกราบพระอาจารย์ธีระด้วยเสียงก้าวเจ้าค่ะ น้อมกราบพระคุณเจ้าทุกรูปและพี่น้องกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกท่านค่ะ วันนี้ลูกขอโอกาสค่ะ ได้มาแสดงธรรมต่อหน้าพระอาจารย์และพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ และพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อนุ้ยค่ะ ได้ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ปี 2558 แล้วค่ะ มาได้ทำปฏิบัติมาทั้งหมดนะคะ ที่ผ่านมาทั้งหมดไปต่างประเทศที่ไหน ว่าได้บุญที่ไหนว่าจะได้เข้าถึงในนิพพานไปหมดทุกที่ครูบาอาจารย์ไหนที่ว่าท่านดีท่านเลิศไปมาหมดแล้วทุกที่ค่ะ แม้แต่กระทั่งไปนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาก็ไปมาสองครั้งสองครา เพราะมีคนบอกว่าที่นั่นไปแล้วอ่ะจะถึง นิพพานตรงนั้น จะมีความสุขตรงนั้น แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตั้งแต่ปีที่แล้วที่ยังไม่พบพระอาจารย์ ไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงเลย สุขก็สุขมากที่ได้ไปทำบุญ ได้มีโอกาสได้ถวายเงินสร้างที่ดินที่ประเทศอินเดีย ที่ประเทศเนปาล ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งหมด มีความปลื้มปิติในบุญนั้นมาก ใครที่มาแห่อนุโมทนาบุญก็จะเป็นปิติเป็นความปลื้มใจเป็นที่สุด หารู้ไหมว่า สิ่งทั้งหมดที่ได้ทำมาเนี่ย มันมีตัวเรายึดอยู่หาความสุขที่แท้จริงก็หาไม่ ทำไมเราหาความสงบ ความเป็นนิพพานคือความสุข ทำไมกลับมาบ้านยังเป็นเหมือนเดิม จนเมื่อวันออกพรรษาเมื่อปีที่แล้วค่ะ 2567 ได้พบธรรมะของพระอาจารย์ธีระค่ะ ก็ได้เปิดฟังดู เมื่อเปิดฟังดู มันใช่เลยอ่ะ สิ่งที่เราหามาทั้งหมดอ่ะ มันไม่ใช่เลยอ่ะ ความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรอ่ะ แท้ที่จริงแล้วพระอาจารย์ มาบอกความจริงอ่ะ พระพุทธเจ้าเอง เราไปเปิดตำรับตำรา ไม่ว่าจะตำราไหนก็แล้ว แต่พระพุทธเจ้ามีสอนแค่เรื่องเดียวเอง แค่เรื่องความพ้นจากทุกข์ ความเข้าใจสัจจะความจริง เพื่อให้เห็นความจริงแค่ตรงนี้อ่ะ ทั้งๆที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ นิทานของพระพรหมที่เรียกเที่ยวซ่อนหาเล่นกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า หาพระพุทธเจ้าเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เมื่อพอถึงเวลาค้นหาพระพุทธเจ้าบ้างกลับไม่เห็น แท้ที่จริงแล้วอ่ะมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราทุกขณะจิตเลย ฟังธรรมพระอาจารย์ได้ไม่ถึง7 วันเจ้าค่ะในขณะที่อาบน้ำอยู่ พระอาจารย์พูดว่า ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เรา จิตนี้ใจนี้ที่ปรุงแต่งทั้งหลายนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันก็สลายกลับไปมันมีตัวเราอยู่ตรงไหนจับมาให้พระอาจารย์ดูหน่อยสิ แล้วถ้าร่างกายนี้ไม่มีจิต ไม่มีความคิดนึก ไม่มีการให้ค่าในปรุงแต่งนี้ล่ะ เราอยู่ตรงไหน พอลูกได้ยินคำนี้ลูกสะเทือนใจ มันระเบิดมันร้องไห้ ลูกอาบน้ำอยู่ลูกโลกก้มลงกราบที่พื้นห้องน้ำที่มันเปียกแบบนั้นเลยค่ะลูกร้องไห้แบบคนเสียสติเลย ว่า ตัวสั่นไปหมดเลยค่ะออกมาจากห้องน้ำนี่ยังสั่นอยู่เลยว่า มันไม่มีเรานี่เอง ไปมองที่กระจกเนี่ยยังถามเลยว่านี่คือใคร คนนี้คือใครนี่เหรอคือสิ่งที่เรา ไม่เคยรู้มาตั้งแต่ กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราต้องแค่มันรู้แค่นี้เองเหรอว่ามันไม่มีเราเจ้าค่ะ นับจากวันนั้นเนี่ยได้เริ่มมาตื่นรู้อยู่ภายในตลอด ตั้งสัจจะตลอดจริงๆสัจจะนี้ตั้งแต่วันแรกที่ได้ยินธรรมของพระอาจารย์ ไม่มีอิดออดไม่มีที่จะไม่ทำ เพราะว่าไม่อยากเกิดอีกแล้วชาตินี้ลูกขอเป็นชาติสุดท้ายไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ลูกพอแล้ว ทั้งๆที่ลูกเองในชาตินี้ถือว่ามีความสมบูรณ์แต่ลูกก็ยังเป็นทุกข์ มองไปทางไหนก็ยังเห็นความทุกข์ เรียนหนังสือมากว่าจะจบปริญญาตรี17 ปี มันยังเรียนไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยวจะรู้จริงความจริงเองต้องไปทำงานก่อนถึงจะเข้าใจความจริงเมื่อมาเข้าทำงานแล้วก็ยังไม่เข้าใจความจริงมันเรียนแบบไม่จบมันไม่มีวันจบเลยการเรียนในทางโลกเนี่ย แต่ทางธรรมเนี่ย ตั้งแต่วันที่ลูกก้มกราบที่พื้นดินวันนั้นเนี่ยลูกรู้เลยว่ามันจบแน่นอน ลูกฟังธรรมของพระอาจารย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ1 เดือน ฟังไม่หยุดค่ะ น้องฟังอยู่ตลอดทิ้งทุกอย่างทั้งหมดที่ลูกได้ปฏิบัติมาได้ปฏิบัติมา วันหนึ่งลูกได้พูด กล่าวธรรมนี้ให้ของพระอาจารย์ให้กับคนข้างกายได้ฟังเจ้าค่ะ กำลังพูดกำลังแสดงธรรมกำลังแสดงให้เห็นความไม่ใช่เราที่แท้จริงว่ามันไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลยนะ สัญญาณของลูกดับวูบในชั่วขณะนั้นทุกอย่างดับไม่มีอะไรแม้แต่จะรู้หรืออะไรมันไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันหายไปณตรงนั้น มันเงียบมันสงบมันสงัดมันเป็นความไม่มีอะไรเลยมันเป็นความบริสุทธิ์หมดจดถึงที่สุดมันไม่มีการรับรู้มันไม่มีการให้ค่ามันไม่มีสิ่งใดเลย เมื่อจิต กลับเข้ามาสู่ ในโลกมายาในโลก ลูก ปรมาณูเดียว แม้กระทั่งรู้นี้ที่รู้ที่พูดที่อธิบายที่อ้าปากพูดเสียงที่ออกมาให้ค่าให้ความหมายแม้แต่กาลเวลาก็ไม่มีอยู่จริง เพราะทุกอย่างมันดำเนินไปเป็นแบบธรรมชาติของมันอยู่แล้วไม่มีใครที่จะไปทำอะไรกับสิ่งนั้นได้เลยสิ่งนั้นมันมีอยู่มาเนิ่นนาน มันเป็นจิตประภัสสรมันเป็นธรรมธาตุมันเป็นจิตเดิมแท้ที่มันมีอยู่แล้วตรงนี้นี่เอง สิ่งที่เราทุกข์ที่เราสุขเพราะเราให้ค่าให้ความหมายอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอวิชชามันเป็นความไม่รู้มันโง่มาหลายภพหลายชาติมันเป็นสัตว์นรกมากี่ภพกี่ชาติมันโง่ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดทั้งปวงที่มายึดยึดยึด จนมาถึงวันนี้ ถ้าลูก ไม่ได้เจอพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ผู้เปิด ผู้ไขกุญแจประตูจักรวาลนี้ ใครจะรู้คะพระอาจารย์ใครจะรู้พระคุณเจ้าทั้งหลายใครจะรู้พี่น้องทั้งหลายว่าสิ่งนี้มันอยู่กับเรานี่เอง เพียงแค่เราไม่ยึดมันเท่านั้นไม่ให้ค่ากับมันเท่านั้น อะไรจะเกิดขึ้น มันก็เป็นเช่นนั้นเอง มันไม่มีเราที่จะไปได้อะไรหรือจะไปทำอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครบรรลุธรรม ไม่มีใครได้อะไรจากตรงนี้แค่เห็นความจริงเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างมันเปิดออกมาหมดเลย มันเผยของที่เคยคว่ำให้มันหงายออก แม้ร่างกายนี้ไม่ใช่เรา เมื่อถึงเวลาแตกสลายกลับไปเป็นท่อนซุงเหมือนเดิม จิตปรุงแต่งเหล่านี้ทั้งหลายที่มาพร้อมกับอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ไม่เคยเห็นเขาเลยแต่เราโง่มายึดถือเขาอยู่ทุกวินาทีตั้งแต่ตื่นจนหลับให้ค่าให้ความหมายกับเสียงนี้ที่คอยสั่งการทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งรู้นี้ ไม่ว่า สิ่งมีชีวิตใดที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันมีรู้นี้อยู่แล้ว เราจะยึดรู้นี้ได้อย่างไรเล่าในเมื่อมันเป็นธรรมชาติที่เขามีของเขามาอยู่ก่อนแล้ว ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการ ไปไม่มีการมาไม่มีใครจับต้องได้ไม่มีใครที่จะได้จากตรงนั้นไม่มีใครที่จะครอบครองจากตรงนั้น เราอยู่ตรงไหนมันไม่มีเราเลยค่ะ บัดนี้สิ่งที่แสวงหา ที่เรายังถ้าเราไม่รู้ความจริงมันจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่มันสิ้นสุดแล้วค่ะเพราะลูกหยุดแสวงหาแล้วลูกเข้าใจความจริงแล้ว มันไม่มีตัวเรามาตั้งแต่แรกใหญ่ต้องปล่อยวางตัวเราอีก มาจากความว่างเปล่าก็กลับคืนสู่ความว่างเปล่า มาจากศูนย์ก็กลับไปเหลือที่ศูนย์ ลูกขอกราบพระอาจารย์อย่างที่สุดด้วยเสียงกล้าวเจ้าค่ะ ที่ทำให้ลูก ได้แจ้งต่อสัจจะความจริงนี้ ลูกจะทำหน้าที่ให้งดงาม เหมือนที่พุทธะทั้งหลายได้งดงาม จะงดงามเหมือนที่พระอาจารย์ได้ทำให้เราเห็น ทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ ลูกขอน้อมกราบพระอาจารย์อย่างที่สุดไม่มีประมาณ ขอน้อมกราบพระคุณเจ้าทุกรูปและสัจธาทุกท่านที่อยู่ในห้องทุกดวงจิต148ท่านที่นี่ ขอให้ทุกท่านกลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติกลับคืนสู่ต้นธรรมบนต้นองค์ความรู้และมาช่วยกันทำหน้าที่ ในการตั้งสัจจะที่จะช่วยกันรื้อสัตว์ขนสัตว์ ตราบจนดวงจิตดวงสุดท้ายจะพ้นจากวัฏฏะนี้สัจจะนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนเจ้าค่ะ จะงดงามเหมือนที่พุทธะงดงาม สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และทุกดวงจิตในอนันตจักรวาลจงเป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกจะหมั่นฟังธรรมะนี้จะตื่นรู้เห็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เป็นธรรมชาติไม่ใช่เรา จะไม่ยึด จะไม่เกิดอีกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย ลูกจะทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ทั่วอนันตจักรวาลให้หมดไม่ให้เหลือ จะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก วัฏทุกข์ต้องจบลงในยุคนี้ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ใครไม่ทำลูกจะทำเอง ลูกละแล้วซึ่งสังขารปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัย เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิต ลูกจะงดงามอย่างที่พุทธะทั้งหลายท่านงดงาม ลูกจะช่วยพระพุทธเจ้า พระอาจารย์และกลุ่มปัญญาวิมุตติทำหน้าที่ประกาศแก่นธรรมนี้ ให้รู้แจ้งโดยทั่วกัน ลูกจะขอรับวิบากและทุกข์ทั้งหลายที่ขวางกั้นการรู้แจ้งของทุกดวงจิตทั้งหมดไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอให้ทุกดวงจิตจงรู้แจ้งในธรรมธาตุตนโดยฉับพลันเทอญ สัจจะนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน ตราบจนดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นจากวัฏฏะ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์จงเป็นพยาน
งดหาย มากงดงามมากมากเลยค่ะ
กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์และพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ตลอดจนถึงสรรพสัตว์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอกราบ ขอขมากรรม ขอสำนึกผิดทั้งหมด นับจากนี้เป็นต้นไป สัจธาตุนี้จะงดงามดังเช่นพุทธะทั้งหลายท่านงดงาม จะทำหน้าที่พาทุกดวงจิตพ้นจากวัฏทุกข์ให้หมด ไม่ให้เหลือ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ สัจจะนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน แม้กายนี้จะแตกสลาย ขอทุกท่านจงอนุโมทนาเถิด สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ